นานาซื้อกาแฟมาฝากนะคะ จำได้ว่าหมอวีต้องดื่มอเมริกาโน่ no syrup ทุกเช้า
ขอบคุณนะครับแต่ผมดื่มเรียบร้อยไปตั้งแต่ตอน7 โมงแล้ว ส่วนตอนนี้เนี่ย ผมเรียกว่าสายแล้วครับ
งั้น นาวางไว้ตรงนี้นะคะ เผื่อว่าหมอจะต้องการคาเฟอีนมากกว่าปกติ จะได้ไม่ต้องไปกดเอามาจากตู้อีก
ไม่เป็นไรครับผมโอเค วันหลังอ่ะนานาไม่ต้องลำบากแบบนี้ก็ได้ แค่เดินไปกดกาแฟเองอ่ะผมทำได้สบายมาก
ถ้าคนที่เอากาแฟมาส่งให้หมอเป็นยายมุกไม่ใช่นานา หมอคงไม่ปฏิเสธแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คิดไว้ไม่มีผิด หมอวีสนใจยายมุกจริงๆด้วย
ที่ผมไม่ปฏิเสธมุกเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมสนใจหรือไม่สนใจเขาแต่เพราะว่าหน้าที่ของเรา มันคือการดูแลคนไข้ และผมเชื่อว่ามุกเขารู้ข้อนี้ดีเขาไม่ทำอะไรแบบนี้แน่
ดูเหมือนว่ายายมุกทำอะไรจะถูกต้องไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ ที่ตอนที่พลาดไม่เห็นมีใครสนใจเลย
คุณหมายถึงเรื่องอะไรครับ
ก็ที่ยายมุกสติแตกควบคุมตัวเองไม่ได้จนหัวหน้าฝ่ายต้องเรียกไปเตือน หมอก็รู้เรื่องนี้ดีนี่คะ
มันก็เป็นเพราะคุณเองไม่ใช่เหรอครับที่เอาเรื่องนี้ไปรายงานผอ.จนเรื่องมาถึงแผนก
หมอคะ หมอเห็นหมอวีไหมคะ พอดีญาติคนไข้ขอพบด่วนนะคะ
อ๋ออยู่ในห้องพักนะครับ เห็นคุยกับนานาอยู่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ นานาเป็นคนไปบอกคุณอาเองเพราะนานาต้องป้องกันไม่ให้แผนกเราเสียหาย
มันก็ดีนะครับที่คุณเป็นห่วงแผนกอะ แต่ก็ต้องระวังนะครับว่าคนอื่นเขาจะมองว่าสิ่งที่คุณทำ เพราะคุณไม่ชอบมุกเป็นการส่วนตัว
นานาไม่กลัวหรอกค่ะว่าใครจะคิดอะไรยังไง เพราะนานาคิดว่ายายมุกไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นพยาบาล และความผิดปกติของนางก็จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ผมเชื่อว่าทุกคนในแผนกเนี่ยเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่ามุกจะมีอาการแบบนี้เป็นบางช่วง มันก็เป็นภาวะความเครียดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนน่ะ ไม่เห็นจะผิดปกติอะไรเลย
นานาไม่เชื่อหรอกค่ะ ว่ามันเป็นเพราะความเครียดอย่างเดียว มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น นานาจะพิสูจน์ให้หมอรู้ว่านานาไม่ได้คิดไปเอง
คุณอยากพิสูจน์อะไรก็พิสูจน์ไปเถอะครับแต่ไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรเผื่อผม เพราะผมเป็นคนที่ตัดสินอะไรจากสิ่งที่ผมมองเห็นมากกว่า
หมอวีคะ พอดีมีญาติคนไข้มาขอพบด่วนอยู่ที่แผนกนะคะ
ขอบคุณนะ อากาศในห้องนี้กำลังอึดอัดเลยอะ
ปาน วันนี้คุณมุกเพื่อนแกเขาเข้าเวรหรือเปล่า
ทำไมคนแถวนี้ถึงอยากตายกันนักนะ
แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพังต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไปพร้อมใจที่เชื่อ มี